หมวด หมวด
ว่า
เหนื่อยไหม
ปรับเรา1,000
<laughs> เดี๋ยวนะจาก 200ไปปรับ1,000 อะ
ไอ้หมวดจะปรับ 1,000 เออ
เออมันต้องตาม ขั้นสูง
โอ้ยทำไมอะหมวดหนูไม่ดีตรงไหนอะ หมวดกับแฟนนี่ใครจีบใคร
ไม่ดี หมวดต้องไม่จีบผู้หญิงนี่
อ้าวไม่ได้แฟนจีบเหรอ
ไม่จีบ
แฟนผมยังจีบผมเลย แต่ผมอะ
อ้าว
ผมว่าจะโทรไปบอกเลิกมาแล้วแหละ ผมเจอคนที่ใช่แล้ว
ทำไมอ่ะ
เจอ บอกเขาไปว่าฉันชอบเขา เอาเห็นหน้าหมวดด้วย
นี่เห็นอยู่เห็นอยู่
หมวด
เออเว้ย
หมวดจะไปดูคดีแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวไปดูแล้วเนี่ยเพราะว่า
ไปด้วยได้ไหมอ่ะ
คนเจ็บนอนอยู่ตรงโรงพยาบาลนะ
อ้าวอ๋อโน้ตเราอยู่กลางถนน
กลัวหมวดเป็นอะไรไปอ่ะ
ตามสบายเลย
หนูต้องรู้สึกไม่ดีแน่ๆเลย บอกเขาไปว่าฉันชอบเขา
คำพูดนี้เอามาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้
ไปแล้ว
หมวดไปไหนอ่ะ
ไม่ไปส่งยา
หนูรอนะกลับมาอีกเปล่า ไปหมดไปแล้วอ่ะไปไหนแล้ว